ผ่านมาตั้งแต่บวชแล้วไปอยู่ศรีลังกาเนี่ย ยอมรับว่าขายสบู่จริง ยอมรับว่าต้องขายของแต่ ขอบอกเลยว่าทุกครั้งในการไลฟ์สดเราจะพูดตลอดเลยว่า ไม่อยากขอเพราะหมอปลายเป็นคนไม่ขี้ขอ มีประเด็นที่ผ่านมาในสมัยก่อนว่าหมอปลายจะสร้างวัด ทำไมไม่สร้างสักทีเอาเงินไปไหนเพราะหมอปลายไม่เคยขอเลยว่าหมอปลายอยากสร้างวัดทุกคนเอาเงินมาให้หมอปลายสร้างวัดได้ไหมไม่หมอปลายทำเงินเองหาเงินเองสร้างทุกอย่างเอง พอถึงที่นู่นเราก็ลืมว่าเราเป็น เป็นพระ พูดจริงๆว่าลืมเพราะไปอยู่ที่นู่นท่านสอนว่าห้ามขอ เราก็อ่ะเออมันเป็นตัวตนของเราเราไม่ขอเราทำหนูขออนุญาตนะคะบอกบอกกับท่านเลยบอกขออนุญาตนะคะขอทำแบบนี้ท่านก็คุมความประพฤติอยู่ตลอดเวลาไลฟ์สดเสร็จท่านก็ยังนั่งให้ศีลให้พรอยู่ก็ลงไปกราบท่านหนูเสร็จแล้วนะคะรอบนี้น่าจะได้ประมาณนี้หนูกลับมาเมืองไทยนะหนูจะเอาปัจจัยตรงนี้ที่รวบรวมได้เนี่ยไปแลกเป็นเงินศรีลังกาแล้วก็ถวายท่านคือเราทำอย่างนี้ทุกครั้งที่เรากลับมา ท่านก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องของการขายสบู่ทุกอย่างเนี่ยคือเราบอกเลยว่าไม่ขอนะแต่โยมทุกคนเนี่ยดูตามศรัทธาว่า ศรัทธาก็บูชาไปไม่ศรัทธาก็จบแค่นั้นเราไม่ได้มีการบังคับว่ากรุณาซื้อนะซื้อปุ๊บแลกเงินปั๊บมีการจ่ายเงินแลกมือต่อมือเราไม่ได้ทำแบบนั้นเราแค่ขอว่าถ้าอยากช่วย ไม่ได้ช่วยฟรีอยากให้มีของแลกเปลี่ยน คือคุยกันแบบนี้ แล้วก็ท่านก็อนุญาตแล้วอันนี้คิดว่าหลายๆคนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยคงไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดทุกครั้ง เลยทำให้เกิดประเด็นแล้วก็จะต้องขอกราบขอโทษคณะสงฆ์ไทยแล้วก็ภิกษุณีไทย ทุกๆท่านนะคะทุกๆพระองค์เลยต้องใช้คำนี้ไม่รู้จะใช้แทนอะไรแล้วเพราะว่าจริงๆเนี่ยรู้สึกผิดที่สุด เพราะว่าปรึกษาแต่ศรีลังกายอมรับว่าประมาทมากๆที่ไม่ได้ปรึกษาที่ประเทศไทย เพราะคิดว่าเราหาเงินให้ศรีลังกาแล้วเราไลฟ์สดที่ศรีลังกาเราไม่ได้มาไลฟ์สดที่ไทย คิดแค่นั้นยอมรับว่าคิดสั้นจริงๆอันนี้ต้องต้องขอโทษที่ทำให้คณะสงฆ์เสื่อมเสีย ค่ะต้องขอโทษจริงๆจากใจเลยค่ะ
แล้วที่ตอนนี้มันจะมี
อันนี้อันนี้คือ
ก็อยากอยากจะบอกว่าเอ่อโยมศรีสุวรรณนะคะก่อนที่จะฟ้องใครอะไรยังไงเนาะในเมื่อ อย่างนี้แล้วอ่ะควรจะคุยกันส่วนตัวก่อนคนเราจะทะเลาะกันหรือจะมีเรื่องกับใครอ่ะควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ใช่อยู่ดีๆไปทำให้เป็นเรื่อง มันนี่ถือว่ามันไม่แฟร์สำหรับใครทั้งสิ้น
มองว่าเป็นกรรมอย่างหนึ่งของเขา
ก็ ขอไม่โทษเขาแต่เขาอาจจะหิวแสงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะก็ต้องปล่อยเขาไปเนาะ
เอ่อหลวงพี่คะขออนุญาตถามเป็นความรู้นิดนึงได้ไหมคะว่าเอ่อภิกษุณีอะค่ะตามหลักของทางศรีลังกาแล้วสามารถจับปัจจัยหรือว่าจับเงินได้ไหมคะ
อ่ะถามคำหนึ่งก่อนนะคะ เอ่อไม่ว่าที่ไหนก็ตามการเป็นคนนะคะ ไม่มีเงิน เดี๋ยวก่อนนะเอาตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่ามาตั้งแต่วันเนี้ยตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่มีคนเอาเงินมาถวายถึงแม้จะมีคนเอาเงินมาถวายเราต้องหยิบเงินไหม เราจะต้องไปซื้อผักซื้อข้าวไหม แล้วเวลาเราไม่สบายล่ะมีใครพาไปไหมมีโยมพาไปแล้วจ่ายเงินเอาบัตรเครดิตจ่ายให้ไหม ไม่มีมันต้องจับไหมคะมันต้องจับยังไงมันก็ต้องจับเพราะชีวิตเราเงินมันคือปัจจัยแทบจะเป็นหนักกว่าปัจจัยสี่อีกถ้าไม่มีเงินปัจจัยสี่ก็ไม่เกิด มันคือเรื่องสำคัญ ต้องขอใช้คำนี้เลยถึงแม้คนจะเอาข้อมาอ้างว่าผิดพระวินัยข้อที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่ต้องถามว่าพระวินัยนั้นน่ะถูกกำหนดมาตั้งแต่กี่พันปีมาแล้วสมัยนั้นมีเงินไหมหรือใช้เบี้ย <laughs> ใช่ แตกต่างกันนะอืม
ขอถามในประเด็นเรื่องของอย่างทางด้านของพระพยอมอะครับผมที่ออกมาติงว่าไม่เหมาะสมมันทำให้ภาพลักษณ์ของภิกษุณีดู
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ภิกษุณีในไทยเนาะได้เห็นข่าวเหมือนกันท่านพูดว่าทำให้ภิกษุณีในไทยเสื่อมเสีย อยากจะบอกว่า ภิกษุณีในไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าภิกษุณีที่ศรีลังกา ท่านอาจจะไม่เคยได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นยอมรับค่ะถึงบอกว่าขอโทษจริงๆที่ที่คิดน้อยแล้วลืมว่าจะต้องบินกลับมาบ้านเกิด ใช่ ต้องขอโทษจริงๆที่ทำให้เสื่อมเสียแล้วก็เคยเคยน่าจะมีกรณีหนึ่งที่ท่านก็บอกว่าทำไมไม่ขอล่ะ อ๋อก็เราไม่ใช่คนที่ขอ ด้วยนิสัยปกติอยู่แล้วแล้วคิดว่าบวชแค่หนึ่งปีแล้วก็เพิ่งบวชมาแค่สี่เดือนก็เลยลืมว่าเราจะต้องขออย่างเดียวเท่านั้น อ๋อมันเลยเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราเราทำให้วงภิกษุณีเสื่อมเสียแต่อยากให้เข้าใจว่าภิกษุณีก็บวชมาจาก เอ่ออุปัชฌายะรูปเดียวกันซึ่งเราได้ปรึกษาอุปัชฌายะรูปนั้นแล้วว่าจะขออนุญาตทำเรื่องนี้
ท่านเจ้าอาวาสทราบไหมคะ
ใช่ ท่านเจ้าอาวาส
ทราบทราบว่ามีดราม่าที่เมืองไทยเกิดขึ้น
ไม่ทราบค่ะท่านก็คงจะตกใจมากๆเหมือนกันว่าเราก็คงลำบากเพราะท่าน ใช่เพราะท่านก็บอกแล้วว่าอย่าทำให้ลำบาก ซึ่งตัวเราก็บอกเองว่า ไม่มีอะไรลำบากขอให้ เอ่อภิกษุณีทุกรูปอยู่อย่างมีความสุข
แล้วจากนี้ไปเราจะหาปัจจัยตรงไหนมา สนับสนุนศาสนา
สนับสนุน
อืมก็เนี่ยค่ะพี่ๆคิดว่ายังไงบ้างล่ะ
ที่ศรีลังกา
<laughs> เพราะว่าทำอะไรก็มันมันขยับไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอว่าใครที่เคยเคยร่วมบุญกันหรือเคยเอาของไปใช้ก็รบกวนขอรีวิวแล้วกันค่ะจะได้ใช้รีวิวตรงนั้นเราก็จะได้พูดให้น้อยหน่อยแล้วก็ต้องระวังตัวเองให้มากขึ้น ค่ะก็ก็ต้องร่วมมือขอรีวิวแล้วกันจะได้เอาปัจจัยตรงนี้ไปช่วยต่อเพราะว่าอาจจะต้องบอกท่านว่าแต่ละครั้งที่กลับมา ทั้งค่าขนของเนาะอันนี้ต้องบอกครั้งหนึ่งว่าเอ่อครั้งแรกที่กลับมาก็ได้เอาเอ่อพระอุปัชฌายะเจ้าอาวาสนะคะกลับมาแล้วก็พระกรรมวาจาจารย์มาอีกรูปหนึ่งเพื่อให้เห็นสภาพว่าการเดินทางมาเมืองไทยใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วซื้อของกลับไปน้ำหนักที่ขึ้นเครื่องบินเรารู้เนาะศรีลังกาแอร์ไลน์สามสิบกิโลแต่ถ้าขนไปเกินกว่านั้นกิโลละห้าร้อยบาท อ่ะก็เลยขออนุญาตกลับมาเพียงรูปเดียวเพื่อที่จะมาขนเครื่องใช้ไฟฟ้าไป แล้วก็ประหยัดค่าตั๋วเครื่องบินที่จะให้ท่านมาด้วย เพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเสียค่าค่าน้ำหนักเพิ่ม สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น มีใครทราบไหมไม่มี ใช่ไหมคะมันเยอะมากๆมันเยอะจริงๆในการที่จะขนของกลับไปบางคนถามว่าทำไมไม่ซื้อที่ศรีลังกาล่ะ ศรีลังกาเนี่ยทุกคนแย่งซื้อไปหมดแล้วเพราะว่าด้วย คนที่เขาได้เป็นโยมอ่ะเนาะเขาก็ดูทีวีเขาก็รู้ว่ามันมีเตาไฟฟ้า แต่ภิกษุณีที่วัดไม่มีทีวีดู ก็ไม่